โอ้ยเหี้ยกับชนกูไอ้เหี้ย เออระวังมันขึ้นดาดไอ้ดาดฟ้าแล้วนะ
โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน
เจ็ดเคพวกเต้
No fear anymore.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวลาสทุกคนนะครับพบกับผม C9 นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมมาช่วยน้องชิงเหรียญที่เซิร์ฟจัดอันดับนะครับแต่ว่าเซิร์ฟมันก็ออกจากเงียบๆนะ แต่ คลิปนี้ก็ รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรที่จะตึงๆเครียดๆอะไรครับสนุกสนุก ขำๆนะครับคลิปนี้ก็ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อก็มารับชมกันครับ
ไม่ถ้ารีบก็เข้าไปก่อนเลย
ไว้
ว่าไงพี่ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วพี่
จะ มันจะไม่แหลกอีกเหรอ
ในเดี๋ยวผม
มันจะไม่แหลกอีกเหรอ
อย่าออกมานอกพี่อย่าออกมานอก
โอเคโอเค
ผมจะเล่นใน
โอเค
เล่นนอกพี่เล่นใน
โอเคโอเค
เพราะว่าเราเข้ามาก่อนไม่น่าแหลกหรอกพี่ไอ้วันนั้นเราเข้ามาช้า
ลง
มีระเบิดปะ
กดเลยกดเลย
อีกลูกนึงอะ
ระเบิดปะ
รออีกลูกนึงก่อน
อะไรวะเนี่ย มันจะมีคนมาชิงไหมเนี่ย
58 40 58 40เดี๋ยวพี่รอกดอีกลูกนึง
โอเคพี่ ถ้าเรือสองลูกเฉย โอ้โหแม่งตกซ้อนกันเลยวะ
คือมันกดไม่ได้อะเดี๋ยว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาเดี๋ยวพาไปแอบก่อน
แบบรอบก่อนก็ไม่เอานะ
โอ้นั้นน่ะโคตรแหลกเลยอ่ะ
โอ้โหวันนั้นแม่งก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปโอ้โหค้างเลย
เฮ้ยตอบจำได้เลยตอบ
ปั๊มลูกแรกแตก48 40วินะ48 40วิอะลูกแตกลูกแรก
เขาให้เราเล่นในนะ
โอเคโอเค
โลฮานก็มาว่ะ
เขาให้เราเล่นในนะ
โอเคโอเคโอเคฟ้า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 
แต่เปิดมาเล่นนอก
มองเห็นปะตรงเนี้ย หรือว่าเอามุมอื่น
นี่เนี่ยเออมุมเนี้ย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 
ใช้ยิงทำไมเนี่ย
เวล5แต่ไม่ได้ทำร่อนเลย
ไปทำก่อนไหมล่ะ
แต่ว่าพี่มีรถสำรองอยู่คันหนึ่งเอาไว้
ผมมีฮออีกลำหนึ่งพี่
ผมร่อนได้นะผมต้องไปรออยู่ที่ไหน
มันเล่นในเลยเล่นในเลยพวกเราเล่นในนะ
พี่ต๊อบมีน้ำมันปะล่ะในตัว
มีครับมี
โอเค
ไอ้ตีขอตี้ไปดิยองอ่ะยองขอตี้พี่ไปดิ เองเล่นรถคันนี้ไม่หรอ
เออ
ไม่พี่ผม
ไม่เราจะเข้าทางไหนปะ
ไม่ คนเล่นรถน่ะมาเล่นตีเดียวกันมันจะได้ไม่ยิงโดนกันไง
ไอเอิร์ธเข้ามาโค้งข้างในเข้ามาโค้งข้างในเพราะไอเต้มันกดข้างนอกอยู่
บ้านมันอยู่ฝั่งไหนอะไว้บ้านมันอยู่ฝั่งไหนบ้าง
แต่เปิดเล่นนอกเราเล่นใน
บ้านมันจะอยู่
ถ้าเกิดมันมามันต้องมาทาง300พี่
300 300
100กับ255มันจะมาทางนี้แหละ
ก็คือข้างหน้าเลยนี่ก็ข้างหน้าเลยนี่
ใช่ใช่ครับ
ก็ให้
อันนี้รถผมนะรถผมเข้ามานะ
ไม่แล้วไอ้ดิวมันแตกอะไรอ่ะ
พี่ดีมแตกอะไรแตกคนพวกเราน่ะพี่ดีมอ่ะใครชนก็
ใครชนไม่รู้
พี่ต้นขอตี้มาครับพี่ต้น
เองชนนะดิ
ต้นอยู่ดิสไหนอ่ะต้นอยู่ดิสเราเปล่ารถใคร
ดิสนี้
รถเหรียญใครครับรถเหรียญใครใคร
รถผมครับรถผม
เอาอีต้นจะเอาเข้าตีซะหน่อย
กระจายกันออก
เอาพี่
กระจายกันออกนะ
รถใครตรงไอ้ดอก
กระจายกันดักออกกระจายกันดักออก ต้นเล่น
ใครพี่ต๊อบ
อะไรนะ
ตรงไอ้ดอกใครอ่ะ
อ๋ออ้ำ
บอกอ้ำขอตี้มาดีงั้นนะมาเล่นแล้วกับเรา
เขาไม่อยู่เขาไม่ได้อยู่ดิสไว้ดี
ผมส่งไปให้แล้วผมส่งลิงก์นะเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ต้นมีลิงก์อยู่แล้วตาม
มาไงอ้ำมาแล้วอ้ำมาแล้วอ้ำมานี้
อ้ำมาเข้าตีพี่อ้ำ
เราแม่งโคตรงงเลยนี่เลยว่ะพี่เอ้ยเอิร์ธ
ไอ้บอลเอาหัวตีไปเลย
มารถมาอ้ำขึ้นรถ
งงไอ้โลฮานอะ
5 4ตัวไอ้อ้ำมา
ต้นอยู่ไหนต้น
โลฮานเข้าตีได้ไหม
ต้นอยู่ไหนอะต้น
ต้นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบนหอคอยเนี่ย
เนี่ยพี่ไม่เห็นวะ
ต้นบินขึ้นไปหอคอยเมื่อกี้เนี้ยพี่
เออแล้วต้นก็หายไปไงก็เลยงง
นั่นไงพี่ต๊อบมันอยู่1195บนเคนอ่ะบนเคนขาวๆอ่ะ
เออช่างต้นเถอะ
จะมีคนมาวะ
เออจะมีคนมาไหมเนี่ย
มันมีอยู่แต่อาจจะมาช้ามันไกลใช่ป่ะ
ฟ้าเต้นโชว์ไปหนึ่ง 3 4บักตายเอาต้นบักตายเฉย
เห็นไหมพี่บอกว่าต้นหาย
เอาแล้วใครอยู่บนมันอ่ะ
ไหน
ไอ้ยอง
อ๋อตี
ผมดูให้อยู่
บอลให้พี่
จะดูได้
ไม่รู้ตอนนี้เช็คชื่อมีแต่
ให้พี่ให้พี่กดรถอีกคันไหมล่ะหรือยังไงหรือรอก่อน
เรานะ
เดี๋ยวก็ได้
รอก่อนก็ได้พี่เพราะว่ารถคันนี้มันยังไม่พัง
แคมป์เราอยู่นี่เอง
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา
พวกเราพี่พวกเราหมดเลยพี่ผมเองพี่
บอกแล้วไม่ได้ยิงแต่มาชิงนะจ๊ะ
กระจายออกกระจายออกเลยโดนบ้องโดนบ้องลงเน้นนอนหมดเลยนะเนี่ยมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ชื่อนี้ผมเช็คชื่อขึ้นอยู่หลังท่าเรือนะไอ้ตรงฝั่งทางบ้านมัน
เออ
คนไทยอะพี่
เอ้ย
ฝั่งไหนวะ
แต่ว่าหลังท่าเรือ
ไทยพี่
เราหลังท่าเรือไม่มีคนดูเลยนะพี่จะบอก
มาทาง
ที่ไหน
พี่ที่60 หนึ่งคนนะ
มาทาง15พี่15ระหว่าง30
เออเห็นไหม
15ระหว่าง30
มันมี
เห็น
มันไม่มีคนดูเลยฝั่งเนี้ย
พี่ต๊อบขึ้นรถ
ถ้าเจอรถมันก็บวกเลยนะพี่ไว้เดี๋ยวไปยิงรถมัน
โอเค เดี๋ยวให้พวกนี้ดู แอร์ไว้ก่อน
บอทตัวนี้น่ะคน
แต่เราอย่าขับออกนอกนะเดี๋ยวพวกนู้นพวกสเปิร์มยิง
มีฮอมาพี่ฮอมาฮอใคร
ไปถอยเลยไปอ่ะถอยเลย
นั่นไงนั่นไงมันทำแคมป์อยู่น่ะเห็นป่ะตรงทิศ15น่ะเต็มเลยเต็มเลย
พวกเราอยู่นี่ใช่ไหมตอน
ใช่ใช่ตามหลักแล้วมันจะต้องวิ่งหลบหลังกำแพง
ใช่แล้วเราก็จะยิงมันใช่ไหม
ใช่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถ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 
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
สวยมาแล้วมาแล้ว
กดหน้าแคมป์ว่ะ
ไม่เล่นยากด้วยนะ
ไม่เราเข้ามาเล่นกับพวกเราดีกว่าเรา มันเยอะตรงนั้นอ่ะ
เรารอมันเข้ามาเลยพี่มันต้องวิ่งตามเส้นเนี้ย
มันเข้าฝั่งนี้มันเข้าฝั่งนี้
รถมันมีสิทธิ์ติดเกาะกลางอันนี้เหมือนวันนั้นผมมันอ่ะ
เออแม่งติดเกาะกลาง
มันจะมาฝั่ง
โอ้โหแม่งไปยืนออแอกันอ่ะ
อย่าไปยืนอออย่าไปยืนออเข้ามาหมดแล้ว
เอาเอวน่ะ
ยิงแม่งให้หมดเลยฟ้าถอยฟ้าออกมา
แถวยิงพี่ไว้อยู่รังแกเขา
แดนเซอร์แดนเซอร์
มันไม่กี่คนนะเมื่อกี้
พี่ชื่อตัวแซด
รถสองคันนะบอล
ขึ้นนะ
รถสองคันเลย
แซดอะ
รถเหลืองรถเหลืองรถกระทิงนะมันนั่งได้แค่สองคนนี้
ไม่มันรถประกอบ
แล้วประกอบคันนึงรถเหลืองคันนึงนี่
เห็นไหมมันยิงกันแล้วน่ะ
มาแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
มันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้ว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 
ผมดักอยู่ในโดมนะตีผมอยู่ในโดม
เดี๋ยวขับไปดูทางนั้นก่อนตาออฟมันมาทางตาออฟเหรอ
ไม่รู้ยังไม่เห็น
ตอนนี้ยังพี่
อยู่ในโดมกันอ่ะ
แต่เอาคันนี้ออกไหมเอาโลหะเขาตีไหมงงรอยเท้า
ได้
เอิร์ธอะต้องบอกเอิร์ธอะ
เอิร์ธ
เอิร์ธ
คันนี้ไม่มาเหรอ
เอาโลหะเขาตี
58
มันงงเท้าใช่ไหม
48 30 วิกล่องแรกแตกนะไว้ประมาณ48 48 3 40 วิอ่ะกล่องแรกแตก
ยิงรถเหลืองมาน่ะเมื่อกี้
รถเหลืองมันอยู่ทางไหนไอ้บอล
เมื่อกี้พ้นตัวไอ้เรือมาแล้วพี่รถเหลืองน่าจะยิงอยากจะตัด
ยัง
มันวิ่งอยู่ไหม
ติดยุ่งอยู่
มันอยู่ข้างหน้า
เห็นไหมเห็นไหม เออสวย
พี่ไว้มารับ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  ไปยิงรถมัน
ใครยิงวะน่ะ
พี่
ยิงเราเหรอน่ะ
เอานี้เลยเอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลย
ไม่เลยนะ
ไอ้
พอไปไว้จอดพอ
มอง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 เดี๋ยวเอารถเหลือง
ทำไมอ่ะ
บอลอย่าไปใกล้มันบอลอย่าไปใกล้มัน
น้ำก็ไหลนี่ เออ
ล้อแตกหนึ่ง
เนี่ยพังเลย
พัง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  ยิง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 
โอ้ยยี่หายโทรมาได้จังหวะเกมแรกเลยเนี่ย
มีรถมาอีกมีรถมาอีกมีรถมาอ๋อรถเรารถเรารถเรารถโพยเต้
โหบ้องเยอะเลยว่ะ
เพราะไอ้
พี่ไว้ถ้าผมเข้า
ขึ้นรถขึ้นรถ
รถกระทิง
59
รถกระทิงใครอ่ะ
พวก59น่าจะมาช้า
ขึ้นรถขึ้นรถก่อนเดี๋ยวมันยิงเราโพยเต้มา
พวก59น่าจะมาช้าเพราะมันยังไม่รู้ว่ารถมัน
โอ้ยเหี้ยอยากรีเกมไม่ทันแล้ว
เก็บของยังเก็บของยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วได้บ้องมาเยอะเลยบ้องขาวอ่ะ ประมาณ10กว่าลูก15ใช่
มารับหน่อย1 นาที
เนี่ยอีกประมาณนาทีนึงอ่ะไว้
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันดักหน้าแคมป์เลยน่ะไอ้
เฮ้ยมันอยู่หน้าแคมป์มันอยู่หน้าแคมป์
ให้พี่แวะพี่ต๊อบกดรถได้ปะจะไปดักจะไปเคลียร์
คันนี้มันคันนี้มันนอนอยู่หน้าบ้าน
ไอ้ลูกข้างล่างเหลือกี่นาทีวะเนี่ย
เท่ากันมันเร็วกันประมาณ10กว่าวินี่แหละ ข้างล่างจะแตกก่อน
ดากอนหนึ่งดากอนหนึ่งใครวะ ดากอนหนึ่งไอ้พวก พวกอินเดียที่มันปล่อยบ้านย่อยอ่ะเอิร์ธ
ใครในโกดังอ่ะสองตัวนะ
ไหน
ยาย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ยาย
พวก
ในโดมอย่านะ
สังหารหมู่เลยน่ะหยอดช่องไปในนั้นอ่ะ
ต้นขับรถไหมต้น
ไม่อยากออกไปไงเดี๋ยวมันจะมั่ว
ไอ้ต้นไม่ได้อยู่ใช่ไหม
เอาพี่ออกมาด้วย วิ่งมาก็มา
มาเติมน้ำเหรอ พูดอะไรแล้วเราจะกระซิบทำไมบอกเขาจะมาเติมน้ำก็พูดอย่างนี้ กระซิบเพื่อ
ใครเก็บเหรียญไปอ่ะ
พี่มีน้ำดื่มไหมหิวน้ำดื่ม
ปวดใจ
พี่ออฟมีนะครับ
อ่ะมีคนมาเหรอ
ไม่รู้เห็นรอยเท้าขึ้น
เอาเอพีแตกเฉยเลยกูเพิ่งออกมา
มีคนมามีคนอยู่บนหลังคาโดมแน่เลยวะ
เดี๋ยว
รอยเท้า
เอาไอ้เหี้ยรถเป็นไร
เปลี่ยนไปยัง
รถเป็นไร
อย่าโลกอย่าโลก
อย่า
เนี่ยใครวิ่งต้น
ต้น รถใครอยู่ข้างหน้าแคมป์อ่ะ
นี่พวกมันเนี่ยไปชนไปเอาเข้าแคมป์ก่อนนี่พวกมัน
เอาบ้องยิงได้ไหมเนี่ย
รถมันใช่ไหมรถมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่พวกที่วิ่งพวกเรามั้งพวกที่วิ่งพวกเรามั้งพวกที่วิ่งพวกเราเปล่า
นู่นบนโดม
รถ
มีบ้องเนี่ยเอาบ้องหยอดนิดนี่
รถ
เนี่ยหยอดเลยเออนั่นแหละ
แล้วพี่ตันนะอย่างนี้พี่ตัน
เอาเหรอเอา
ใช่
ผมเห็นก็โดดลงจากรถ
ไม่เขานั่งอยู่นานแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
รถมันใช่ไหม
ใช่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 พี่ต๊อป
เอาเหรียญเข้าแคมป์ก่อนเลยไป
โอเคพี่
โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยบอลอย่าไปใกล้ดิ
วางหลังคาฝั่งนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนพี่
เนี่ยหลังคาบนหัวแล้วเนี่ย ตอนแรกมันมีตีนขึ้นนะ ไอ้
เฮ้ยใครยิงอะไรเนี่ยอย่ายิงผมดิ
พวกเรา
พี่ต๊อปขึ้นรถ
ยังไม่ได้ยิงใครจะเรื่องรถ
ปืนใครเนี่ยเก็บไหมเนี่ย
เก็บ
เก็บ
ใครแตกตรงนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะเก็บแม่งก่อน
เก็บเลยเก็บผมว่าเก็บเลยก็ได้นะพี่
ไอตีแตกหรือเปล่าเห็นมันโวยวายอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่พี่แค่บอกว่ายังไม่ได้ยิงใครเลือดจะลด
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไหนไม่เห็นมีเลย รถมารถมารถมา
เฮ้ยรถ
รถใครไฟไหม้อะรถใครไฟไหม้
มาแล้วมาเนี้ยระเบิดหน่อยดิได้
รถเพิ่งปล่อยยิงนะครับผม
เฮ้ยนี่พวกใครพวกเราใช่ไหมเนี่ย
ขับรถตามดีไหมเนี่ย พี่ต๊อบมีบ้องปะในตัวพี่ต๊อบอ่ะ
มีครับมีเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเดี๋ยวพี่เปลี่ยนลูกแป๊บนึงพี่เปลี่ยนลูกแป๊บนึงอ่ะไป
โอเคพี่ ตามมันเลย
ผมตามรถคันเมื่อกี้อยู่นะ
เชี่ยบินเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผมหลบแคมป์
มันขับไปไหนแล้วอ่ะแต่ออฟ
อยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
ทางช็อปเนี่ย
ไปตามล่ามัน
มันเหมือนจะขับมาแคมป์นะ
มันจะพาไปหาบ้านมันบอกระวัง ตัดหน้าแม่งนี่
รถไม่แรงเลยไว้ตามไม่ทัน
เอาฮอไหมพี่ต๊อบ
<laughs> ยิ่งหนักกว่าเดิม
เฮ้ยมาเฮ้ยมันมาทางนี้ไปบ้านกลางแมปปะเนี่ย
แต่ฮอขึ้นไวอยู่นะมันหนีกลับไปแล้วมั้ง
ชนพลาดเลย
มันสองคันเลยนั่นน่ะมันสองคันเลยนะไว้มันสองคันไว้
ไม่ข้างหน้าพวกเราพี่
ไปชักน้ำมันเลยนะ
ข้างหน้าพวกเราคันนึง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ตามฉันมานะมันบอกอ่ะมันพามาบ้านมัน
เฮ้ยระวังโดนดักบ้านนะเอาเหรอเอาเหรอ แม่งรถไม่ทันใจ
โอ้ยนู่นน่ะมันอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ไอคนไทยใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
นี่เหรอบ้านมัน
ใช่ใช่ใช่พี่ต๊อบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาบ้านกลางแมปก่อน พี่ต๊อบครับระเบิดอะไรบางอย่าง
ยังใครวิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันนะพี่ทำมันทั้งหมดเลย
ไว้เพิ่งไว้รอพี่หน่อย ไว้
อยู่พี่ยังอยู่
เข้าไปใกล้ๆดิ
คิดว่ารถพังนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ย
รถใครเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
รถน้อย
นี่แหละ
บนบ้านเจ็บ
ใครร่อนอ่ะ
เอิร์ธ
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยกับชนกูไอ้เหี้ย เอิร์ธระวังมันขึ้นด่านไอ้ด่านฟ้าแล้วนะ
โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน
เจ็ดเคพวกเต้โคตรเยอะ
อยู่ร้านเหรอทำบูเหรอ
ไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว
ด้านซ้าย ตรงถนนวิ่งหนึ่งตัว
ไอ้แตกไอ้แตกแล้วดูเต็มเลย
ขึ้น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 เดี๋ยวพาขับไปตรงนู้น
กุญแจร้านอยู่ที่ไหน
โดนไปเยอะน่ะ
ตรงน้ำช้างสีอะไร
ไปไหนผิดทางผิดทาง
พี่ช้างพี่อ๋อ
โอ้
มาขึ้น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 
ไม่ได้แล้วไม่เห็นอ๋อเจอแล้วทัน
อีพี่รับผมหน่อย
อ้าวเอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ มาเอิร์ธมาขึ้นรถพี่555
พี่อยู่บนรถเหรียญนะมาเลยมาเลย
ไอเอิร์ธโดนยิงว่ะ
ยิงผมว่ะ รหัสรถอะไร
5555โอ้โหแต่ละคน
ไม่ตอนเนี้ยเต้ยิงได้ยิง
มันจะเลี้ยวมันจะเลี้ยวเออ รถ
มันกลับมาทางเดิมใช่ไหมพี่
ตอนใช่ใช่
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมดักฝั่งนี้เลย เอาแม่งให้ได้
พี่แตกว่ะ
ไม่ไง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 มันมาเอาเลยเอาเลยเลยเลย
แตก
มันไปไหนแล้ววะ
แตก
ตามล่าสุดขอบฟ้าครับ เหมือนเกลียดเนาะ เหมือนโกรธเหมือนเกลียดกันมานะ
<laughs> แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ารถใครอ่ะแต่ตามล่าเฉย
เอ้ยเอนี่มีน้ำมันปะเติมน้ำมันหน่อยดิ
นี่ไงน้ำมันเนี่ยน้ำมันอยู่เนี่ย
ไหนครับ
เอาไว้กับ
ครับพี่ โอ้ไม่ได้ไม่เดือดเลยว่ะ
มีแค่นี้เองเหรอ
เออ
มัน
ไม่นั่นยิงกันไหนวะ
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอย้ำว่าคลิปนี้ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
sorry ตึงจัง
ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชม ได้ดูกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ
เต้ผู้ฆ่าทุกคนนะ มันฆ่าคนไม่เลือกหน้าอย่างไอ้เต้
เอาเหรียญกลับบ้านก่อนนะ เผื่อจะเดือดไม่ต้องผ่านบ้าน
คนอะเฮ้ยใครอะใครอะ เอาบิน เอาบินก็ตาย
ไม่น่าใช่พวกเรานะ
โอ้ยกด อ้าว
ถ้าบินไม่ใช่พวกเรา
เฮ้ยรอหน่อยไว้ โอ้ ยิงกันได้ไง
ใครทิ้งกันวะ เอาเหรียญกลับบ้าน